สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เป็นเรื่องการสื่อสารในวงการแพทย์ แต่ว่าเอ่อมันไปไกลกว่าแค่การให้ข้อมูลยาเฉยๆค่ะ
ครับ ใช่ครับ
แต่เป็นการมองว่าจะสนับสนุนให้คุณหมอเอ่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เพื่อให้ผลการรักษาผู้ป่วยออกมาดีที่สุดได้ยังไง
ครับ เรากำลังจะมาเจาะลึกกันจากบทความหนึ่งชื่อ เปลี่ยนพฤติกรรมแพทย์ด้วย Behavior Change Communication จาก Pharm Connection นะครับ ซึ่งเขามองบทบาทของผู้ให้ข้อมูลทางการแพทย์เอ่อในมุมที่ลึกกว่าแค่นักขาย ซึ่งก็น่าสนใจมากครับ
งั้นวันนี้เรามาดูกันเลยนะคะว่า Behavior Change Communication หรือที่เขาเรียกย่อๆว่า บี ซี ซี เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมมันถึงสำคัญ แล้วก็เอ่อมีหลักการหรือมีความท้าทายอะไรบ้างในการเอาไปใช้จริง เพื่อเป้าหมายสุดท้ายคือการรักษาที่มีประสิทธิภาพสูงสุด มีประโยคนึงในบทความที่อ่านแล้วแบบโดนใจมากเลยค่ะ เขาบอกว่ายาที่ดีที่สุดก็ไร้ความหมาย หากแพทย์ไม่ได้เลือกใช้หรือเลือกใช้ไม่ถูกต้อง
โอ้โห ใช่เลยครับ
มันชัดมากเลยนะคะว่างานของผู้ให้ข้อมูลเนี่ยไม่ใช่แค่ทำให้คุณหมอรู้จักยา แต่ต้องไปถึงจุดที่ทำให้ท่านเชื่อมั่น แล้วก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแนวทางเดิมๆ ถ้ามันมีทางที่ดีกว่าจริง
ประเด็นนั้นแหละครับ คือหัวใจของ Behavioral Change Communication หรือ บี ซี ซี เลยครับ มันคือการสื่อสารเชิงกลยุทธ์นะ ไม่ใช่แค่การให้ข้อมูลแบบเอ่อบอกไปเรื่อยๆ
ๆ ค่ะ
แต่เป็นการออกแบบเนื้อหาวิธีการสื่อสารที่มันโต้ตอบได้ เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยค่อยๆ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้อย่างยั่งยืน ข้อดีของมันก็คือ มันช่วยเชื่อมช่องว่างระหว่างงานวิจัยใหม่ๆ กับการนำไปใช้จริงในคลินิก
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ส่งเสริมเรื่องการใช้ยาอย่างสมเหตุสมผล หรือที่เรียกว่า rational drug use นะครับ
ใช้ยาให้ถูกโรค ถูกคน ถูกขนาด
ถูกต้องครับ ถูกเวลาคุ้มค่าที่สุด แล้วก็ยังช่วยลดสิ่งที่เรียกว่า clinical inertia ด้วย
Clinical inertia เอ๊ะ คำนี้น่าสนใจค่ะ มันคืออะไรเหรอคะ
มันคือคล้ายๆกับความเฉื่อยทางคลินิกนะครับ บางทีเราก็จะยึดติดกับแนวทางการรักษาเดิมๆที่คุ้นเคย แม้ว่าจะมีข้อมูลใหม่ๆ หรือแนวทางที่ดีกว่าออกมาแล้วก็ตาม
อ๋ออ๋อเข้าใจแล้วค่ะ เหมือนความเคยชินที่บางทีก็เอ่อขวางทางสิ่งที่ดีกว่าได้เหมือนกัน แต่ว่าการจะไปเปลี่ยนความเชื่อหรือพฤติกรรมของคุณหมอที่มีประสบการณ์เยอะๆนี่เอ่อคงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยใช่ไหมคะ บทความเขาว่ายังไงบ้างคะเรื่องความท้าทาย
ท้าทายมากครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องเวลาของคุณหมอที่จำกัดมากๆ
จริงค่ะ
ไหนจากข้อมูลวิชาการที่มันเยอะมากท่วมท้นไปหมด แล้วก็ความเชื่อเดิมๆจากประสบการณ์ของท่านเอง หรือบางทีก็มีความกังวลเรื่องผลข้างเคียงยาตัวใหม่
อือฮึ
ยังไม่นับอิทธิพลจากเพื่อนร่วมวิชาชีพอีกนะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยทำให้การสื่อสารแบบ บี ซี ซี ต้องอาศัยความเข้าใจเอ่อ insight ของคุณหมอแต่ละคนแต่ละกลุ่ม แบบลึกซึ้งจริง ๆ ครับ
แสดงว่าการสื่อสารนี้ต้องออกแบบมาอย่างดีเลย ต้องมีหลักการที่ชัดเจนมาก
ใช่ครับ หลักการสำคัญเลยก็คือ หนึ่ง. ต้องเข้าใจกลุ่มเป้าหมาย audience understanding อย่างถ่องแท้ อาจจะต้องแบ่งกลุ่มคุณหมอตามลักษณะบางอย่าง เพื่อปรับเนื้อหาวิธีการให้มันตรงจุดที่สุด
ๆ ค่ะ
สอง. คือใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์ evidence based information ที่น่าเชื่อถือมาก ๆ เน้นพวกงานวิจัยดี ๆ อย่าง R C T Meta Analysis หรือพวก guideline ที่เป็นมาตรฐานครับ
แล้วถ้าเป็นข้อมูลสถิติที่มันดูซับซ้อนล่ะคะ แบบตัวเลขเยอะๆ จะทำยังไงให้เข้าใจง่ายขึ้นคะ
ต้องทำให้สถิติมันเข้าใจง่ายและเห็นภาพครับ Visual and Practical Statistics อย่างเช่นพวกค่า N N T
N N T
ครับ Number needed to treat คือต้องรักษาไปกี่คน ถึงจะมีคนได้ประโยชน์จากยาเพิ่มขึ้น หนึ่ง คน เมื่อเทียบกับยาเดิม หรือค่า A R R ที่ดูว่าความเสี่ยงลดลงจริง ๆ เท่าไหร่
อ๋อ ค่ะค่ะ
การทำเป็นภาพอินโฟกราฟิก หรือกราฟง่ายๆ เนี่ย จะช่วยเห็นผลลัพธ์ชัดขึ้นเยอะเลย แล้วก็อีกอย่างคือการเล่าเรื่องผ่านกรณีศึกษา storytelling and case-based learning ใช้ patient journey หรือยกเคสจริง ๆ มาคุยกัน มันจะเชื่อมโยงได้ดีกว่า
เหมือนทำให้เห็นภาพมากขึ้นนะคะ
ครับ
แล้วจุดที่บทความเน้นมาก ๆ เลยก็คือการสร้างแรงจูงใจจากภายใน intrinsic motivation คือต้องชี้ให้คุณหมอเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันช่วยผู้ป่วยได้จริง ๆ นะ มันสร้างความภูมิใจในวิชาชีพ อันนี้อาจจะเอ่อทรงพลังกว่าแค่ตัวเลขด้วยซ้ำ
อือหือ
สุดท้ายก็คือต้องสื่อสารต่อเนื่อง และย้ำเตือน consistency and reinforcement ครับ เพราะพฤติกรรมคนเรามันเปลี่ยนยาก ต้องใช้เวลาและการติดตามผล
โอ้โห ฟังดูต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์เลยนะคะ มันคล้ายๆ กับการพยายามเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพด้านอื่น ๆ เลยเนาะ ต้องอาศัยความเข้าใจ แรงจูงใจ ไม่ใช่แค่บอกว่าอะไรดี แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ บทความแนะนำวิธีเอา บี ซี ซี ไปใช้ยังไงบ้างคะ
ก็จะใช้หลาย ๆ วิธีผสมผสานกันไปครับ อย่างเช่น การให้ความรู้ที่ตรงจุด targeted medical education อาจจะเป็นกลุ่มเล็ก ๆ small group discussion หรือจัด webinar ที่เน้นประเด็นเฉพาะไปเลย
ค่ะ หรือการนำเสนอข้อมูลวิจัยที่ย่อยง่าย ๆ evidence based communication ผ่าน infographic visual aids อย่างที่คุยกันเมื่อกี้ แล้วก็สำคัญมากคือการฟังเชิงลึกและตั้งคำถามอย่างมีกลยุทธ์ active listening and strategic questioning เพื่อให้เข้าใจความต้องการที่แท้จริง หรือ unmet needs ของคุณหมอนะครับ
เหมือนต้องเข้าใจก่อนว่าท่านติดขัดตรงไหนหรือต้องการอะไรใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ แล้วก็มีเรื่องการสร้างความร่วมมือ Collaborative approach ด้วย อันนี้สำคัญมาก คือมองคุณหมอเป็นพันธมิตร partner ไม่ใช่แค่ลูกค้า customer
อ๋อ เป็น partner กัน
ครับ อาจจะไปสนับสนุนโครงการวิจัยเล็ก ๆ ที่โรงพยาบาล หรือร่วมกันพัฒนาโปรแกรมดูแลผู้ป่วย Patient Support Program อะไรแบบนี้ การเชิญ Key Opinion Leaders เค โอ แอล หรือผู้เชี่ยวชาญที่ท่านอื่น ๆ เชื่อถือมาแชร์ประสบการณ์ก็ช่วยได้เยอะ
ค่ะ พวก เค โอ แอล นี่มีอิทธิพลเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ หรือแม้แต่สื่อพื้นฐานอย่างอินโฟกราฟิก หรือโบรชัวร์ที่สรุปข้อมูลยาก ๆ ให้กระชับเข้าใจง่ายก็ยังจำเป็นอยู่ครับ
ทั้งหมดที่ว่ามานี้สุดท้ายก็วนกลับมาที่เป้าหมายหลักอันเดียวกัน คือผลลัพธ์ที่ดีขึ้นของผู้ป่วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เป้าหมายสูงสุดของการสื่อสารแบบ บี ซี ซี ในบริบทนี้เนี่ยไม่ใช่เพื่อเรื่องยอดขายเลย แต่คือผลลัพธ์ที่ดีขึ้นของผู้ป่วย better patient outcomes จริง ๆ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อคุณหมอตัดสินใจเลือกแนวทางการรักษาที่ดีที่สุด โดยอาศัยข้อมูลที่ถูกต้อง การสนับสนุนที่เหมาะสม
สรุปได้ว่า behavior change communication นี่เป็นมากกว่าแค่การส่งข้อมูลจริง ๆ นะคะ แต่เป็นกลยุทธ์ที่ใช้ทั้งข้อมูลเชิงลึก ความเข้าใจในตัวบุคคล แล้วก็เอ่อการสร้างความสัมพันธ์เพื่อสนับสนุนการตัดสินใจที่ดีที่สุดของคุณหมอ ซึ่งก็จะนำไปสู่การดูแลผู้ป่วยที่ดีขึ้นในที่สุด
ครับ เป็นแนวคิดที่ผมว่าน่าสนใจมากนะครับ ทีนี้อาจจะลองคิดต่อยอดดูเล่น ๆ นะครับว่า ไอ้หลักการสื่อสารเพื่อเปลี่ยนพฤติกรรมที่เน้นหลักฐาน เน้นความเข้าใจผู้รับสารอย่างลึกซึ้งแล้วก็สร้างความไว้วางใจแบบนี้ มันจะเอาไปปรับใช้ในวงการอื่น ๆ นอกเหนือจากแพทย์ได้อีกบ้างไหมครับ
อืม น่าคิดนะคะ
องค์การที่การตัดสินใจของผู้เชี่ยวชาญมันส่งผลสำคัญต่อชีวิตผู้อื่น ๆ นะครับ ก็น่าจะเป็นโจทย์ที่ท้าทายและก็น่าค้นหาต่อไปครับ